ครับวันนี้ก็อยู่ที่เซินเจิ้นนะครับผม มาพักที่โรงแรมที่เซินเจิ้นนะครับแล้วมาสะดุดตานะครับหุ่นยนต์2ตัวนี้ มาดูกันมันคือตัวอะไรนี่เลยเจ้า2ตัวนี้ รอประจำการอยู่นะครับ นี่เห็นไหมหุ่น2ตัวนี้เอาไว้ใส่พัสดุไปส่งที่ห้องของลูกค้านะครับถ้าเกิดสั่งไรเดอร์มาไรเดอร์ก็จะเอาพัสดุมาใส่ที่หุ่นนี้นะครับแล้วก็ใส่รหัสอะไรเรียบร้อย password นะครับแล้วก็ใส่เลขห้องที่จะต้องไปส่งนะครับหุ่นมันก็จะรู้นะครับว่าต้องไปส่งห้องไหนนะครับไปที่ลิฟต์มันก็คุยกับลิฟต์เองเลยสั่งให้ลิฟต์ลงมารับไปส่งที่ชั้นของห้องนั้นนะครับแล้วก็ไปส่งถึงหน้าห้องเลยครับจะส่งสัญญาณเข้าห้องด้วยนะครับเพื่อจะให้รู้ว่ามีหุ่นมาส่งพัสดุล้ำขนาดไหนครับเดี๋ยวนี้โรงแรมจีนนะครับผมนะแล้วก็กลับมาเองนะครับกลับมาชาร์จอยู่ตรงนี้เลยเห็นไหมก็จะถอยหลังมาชาร์จ นี่ตรงนี้นะ ก็ถือว่าล้ำแล้วครับประเทศจีนนะจะมีหุ่นพวกนี้อยู่นะครับไม่ใช่หุ่นทำความสะอาดนะก็จะเป็นหุ่นส่งของสามารถขึ้นลิฟต์ได้อะไรได้เลย